อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เอาตัวรอดกันดีกว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แบบผู้เข้าใจธรรมะคืออย่างไร แล้วจะมีอะไรเป็นที่พึ่งดี และการเอาตัวรอดแบบไม่เห็นแก่ตัวคืออย่างไร จากการสนทนาธรรมที่เชียงใหม่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นถ้าสะสมปัจจัยคือความดีและความเข้าใจธรรมะ ก็เป็นที่ปลอดภัยอย่างยิ่ง เพราะเหตุว่าที่พึ่งจริงๆก็คือความดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่ได้รับในชีวิตเนี่ยค่ะ ต้องมาจากกุศล กุศลกรรมเป็นปัจจัยที่ดีที่จะนำมาซึ่งสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย ซึ่งไม่เดือดร้อนไม่เป็นทุกข์แต่ผลของอกุศลกรรมเลือกไม่ได้อีกว่าจะให้ผลชาติต่อไปหรือเปล่าที่จะทำให้เกิด เพราะฉะนั้นที่ไม่ควรประมาทอย่างยิ่งคือทำดีเป็นที่พึ่งอย่างเดียวนะคะ พึ่งได้จริงๆ คือพึ่งกุศล แล้วก็ศึกษาธรรมะให้เข้าใจ เอาตัวรอด พูดอย่างนี้นะคะ ถ้าชาวโลกก็บอกว่าเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะ เอาตัวรอด แต่ความหมายที่นี่คือเอาตัวรอดจากอกุศลค่ะ อย่าลืม อกุศลมากมายเหลือเกิน เอาตัวรอดไม่ใช่ให้เห็นแก่ตัวหรืออย่างอื่นนะคะ แต่เอาตัวรอดจากอกุศล เพราะทำดี